ช็คน้องนันให้หน่อยอยู่ไหนเอ่ย น้องนันอยู่
น้องนันอยู่ไหนฮะ
อ๋อ
เริ่มสงสัย
เฮ้ยทำงานยังไงกันวะ
เริ่มสงสัยแล้วเนี่ย
มึงทำงานยังไงกันเนี่ย นันอนันต์
อยู่ไหน
ช่วยกันเรียกอนันต์
เอาเสียง
อนันต์
เรียกหน่อยเรียกหน่อยเร็ว
อนันต์อยู่ไหน มึงทำงานยังไงมึงหาอนันต์ก็ไม่เจอให้สตาฟ อนันต์
ถามจริงเหรอร้อนไหมเนี่ย
แม่แม่ครับช่วยกันเรียกหน่อยเร็ว เบาจังเลย
ดังกว่านี้อีก
หนึ่งสองสาม
อันนั้น
มายังมายังมายังโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนฮะ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะโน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 
เอ๊ะ
อนันต์อยู่ไหน
อยู่นี่
ไออยู่ไหนไม่สำคัญไอตัวถอดเนี่ยเกือบตาย เอาอันนั้นออกก่อนสิค่อยถอดโอ้โห เดี๋ยวไปถอดยังไงพี่มือเป็นอย่างเงี้ยอ่ะมันต้องปกกระดุมในนี้ด้วย นะโอ้โหเดี๋ยวนะ
คุณแม่ครับไม่ใช่ครับยืนครับยืนหน่อยยืนหน่อย
ไอ้นะเอาเป่าไม่เป่า
เนอ
โอ้ แต่แล้ววันนี้ ต้องมี อันนี้เนี่ยอ่ะ เราเพลงยังพี่เราเพลงยัง
อ่ะพร้อมครับ Happy Birthday ให้แม่ชื่นครับวันนี้ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ให้น้องนัน กล่าวความรู้สึกในวันนี้หน่อยกับแม่ชื่นวันนี้ครับ
ก็ดีใจมากนะครับ ก็ขอให้แม่มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงก็ขอให้แม่ หลังจากนี้ก็ขอให้ อยู่กับผมตลอดไปเนาะนะครับเนาะก็เป็นแม่ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปครับ ขอให้แม่มีความสุขมากๆครับเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงครับตลอดไปครับผม
Happy birthday to you.
เอาเลยครับแม่เป่าเลย